ออเดทีวี
เอาทักทายท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะมื้อนี้น้องอเดสิไปหยังลูก
บ ถ้าสิไปฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนฉีดที่ไหนครับ
ฉีดที่ โรงพยาบาลหนองเรือ
น้องเรือไปกันเลย มาสายนิดนึงนะคะ ไปกัน นี่น้องอเดไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะ ลบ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  ทางได้เลย น้องอเดตื่นเต้นปะ ตื่นเต้นปะลูก เดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนยื่นเอกสารตรงนี้บ่น้อ
สี่เดือนแล้วแม่นบ่ความห่างของวัคซีนเจ้าของจากเข็มสามมา
ห่าง
สี่เดือน
ประมาณ คิดว่า
ยื่นเอกสารตรงนี้บ่คะ
กรอกฟอร์มนี่เลยค่ะ ไม่มีจริง แบบประกาศมาบ่
บ่จ้าขอยืมก่อน
ขอบคุณค่ะ
อเดมานั่งตรงนี้ค่ะ สวัสดีครับ มานั่งก่อนลูก
ซิโนฟาร์มมันสองเดือนต่อไป
แล้วก็ฉีดไปนี่นี่เขาเขามีแค่ ไฟเซอร์กับอันแอสตรานี่บ่ฮู้ว่าหน่วยฉีดเพิ่นนั่นเกินใดห่างกัน เป็นเข็มสามเนาะ จากโลก
หืม เงี้ยว
ซื้อน้องบ่ค่ะ
จ้า เพิ่นนั่นมีบัตรไปของเฮาถ่ายสำเนาอันนั่นมาเพิ่นมีบัตรประชาชนยัง
ยังบ่มีค่ะ
ยังบ่มีเนาะ
มีแต่อันใบสูติบัตรเสียสิน
ตัวจริง
แม่นค่ะ
บ่เขียนเข็มฉีด
มาทั้งทีครับ สวัสดีค่ะ
ชิชิชิ
มานั่งก่อนลูก
ชิ
มานั่งก่อน
มาเลยครับ
นั่งก่อนลูก
แพ้ยาไหมครับ มีโรคประจำตัวไหมฮะ
ไม่ค่ะ
สองสัปดาห์ที่แล้วได้นอนโรงพยาบาลไหมครับ
ไม่ค่ะ
วันนี้มีไข้ไอเจ็บคอไหม
ไม่จ้ะ
เคยติดโควิดไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเนาะโอเค สบายดีพร้อมฉีดเนาะ
ค่ะ
ชานนท์ทรัพย์
แม่นบ่ลูกแม่นหนูชื่อว่าจั่งซี้บ่เพิ่นเอิ้น เพิ่นชื่อว่าหยังคะลูก
ชายรัชชานนท์ทวีทรัพย์
ชื่อเล่นชื่อ
น้องออเดย์
เก่งมากครับ หนูอายุกี่ขวบแล้วคะ
โอเคครับ รอฉีดเลย
ขอบคุณค่ะ
ก่อนนะครับ
ไปที่
เอล
ยังก่อนลูก
นั่งนั่นน่ะ
หึลูกลูกว่ายังก่อน
น่าเรียกนั่งโต๊ะนั่น
เดี๋ยวไปฉีดต้นนั่นเจ๋ ไปไปทางนี้กัน ยังจ้า
เอา
มาดิ
ไปวัดความดันก่อนลูก
วัดความดันก่อน ตรงไหนคะ
บอกน้องไปวัดความดันก่อนไม่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ไม่เกี่ยวกับเรา อ่ะ ไปนั่งลูก
ใบใบของน้องอยู่ไหนพี่
อ่ะ หนูถือเอานี่ก็ได้ลูก
เอาให้เราไปลงความดันก่อน ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยว่ารู้สเต็ปเลยเพื่อนผู้ช่วยได้ไหน ชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไรคะ บอก บอกคุณหมอ เด็กชายเลย
ชื่อเด็กชายรัชชานนท์ทวี
รัชชานนท์อายุเท่าไหร่คะ
ครับ
อายุหกขวบค่ะ
เข็มไหนลูก
เข็มที่สองค่ะ
หน้าหวาน
อืม
หน้าหวานมาก
ตื่นเต้นไหมลูก
<laughs> เดี๋ยวหนูพิงหลังมานะ
อ่ะพิง
พิงมา
นั่งเต็มเต็มตูดเลยลูก
สบายสบาย กลัวไหม กลัวไหมครับ ไม่ไม่กลัว เดี๋ยวคุณหมอขอให้หนูทำแขนอย่างนี้หน่อยนะลูกเนาะ แกะกำกำเชือกไว้นะ เดี๋ยวหน้าพิงขาคว่ำเดี๋ยวไม่รอ แขนนี้อย่าขยับนะคะ นิ่งๆนะลูกนะมดกัด
เสร็จแล้วเก่งมากค่ะ เก่งมากจ้า เจ็บไหมลูก เก่งจังเลย แม่ลืมเอาพลาสเตอร์การ์ตูนลืมขอพลาสเตอร์การ์ตูนมาตรงน้ำหน้าอด ไม่ได้ไม่ได้เอาพลาสเตอร์การ์ตูนมาเลย
ไม่เอาไม่ได้เอาพลาสเตอร์สวยมาให้คุณหมอติดเลย คุณหมอไม่มีพลาสเตอร์สวยไหมหมอมีแต่พลาสเตอร์ขี้เหร่นะลูกเนาะ กลับไปบ้านให้คุณแม่ติดให้ก็ได้นี่นะคะ ไว้ก่อนนะ
ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับก่อน
อุ้ยมีรถสวยมาด้วย
ขอบคุณค่ะ
รถเป็นกำลังใจ
นี่ไปนี่ไปวัดครับไปวัดความดันก่อนลูก
นั่งเลยครับ ความดันหลังฉีดนะ ไปมาหมดแล้ว สองนะครับ ความดันปกตินะคะ กลับบ้านได้เลยนะสังเกตอาการต่อที่บ้านนะคะ
ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับก่อน
เรียบร้อยครับ ครับ
บ้านได้ เจ็บป่ะ น้องอเดกลัวเข็มบ่ครับ
น้องเดียวกลัว
ตอนที่เพิ่นฉีดน้องอเดรู้สึกแบบใดครับ
น้องเดียวรู้สึกเหมือนมดกัด
มดกัด มดคือสิตัวใหญ่แท้เนาะ เห็นไหม เหมือนมดตัวใหญ่ๆกัดได้ป่ะ
เหมือน
แต่ตอนนี้เด้
ตอนนี้ว่าใครรู้สึก
ตอนนี้รู้สึกแบบใดครับ
ตอนนี้น้องเดียวรู้สึกจั๊กจี้
จักรจี้เอ้าจักรจี้ตรงห้อยฉีดเนี่ย
เหมือน
อยู่ทางรถเด้อรถมา ไป แม่สิพาไปกินข้าว เป็นจั่งใดฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ลูก เอากระเป๋าเอาของวางดีๆเออเอาไว้นั่งพักตรงนี้เด้อ จิบน้ำไหมลูก เอาเด้ กินน้ำก็ลูก นี่น้ำ อืม ฉีดแป๊บเดียวเสร็จ เพราะว่าคนเพิ่นอันเพิ่นพากันมาแต่เช้าเนาะค่ะแล้ววันนี้เพิ่นก็น้องๆก็ฉีดไปหลายแล้ว น้องๆนักเรียนน่ะจ้ะวันนี้น้องอดีมาก็แทบบ่ได้รอคิวหยังเลย <sighs> จังไดเนาะคนเก่ง จิบน้ำก่อนลูก ฮ้อน กินน้ำก่อนครับ ถ้าน้องอเดปวดแขนหรือว่ามีอาการแบบเหมือนจะบ่สบายน้องเดบอกแม่เด้อ
โอเค
ตอนนี้สบายดีบ่
สบายดี
<laughs> น้องเดฉีดครบสองเข็มแล้วครับ เอาฝากบอกเพื่อนๆที่บ่ทันได้ฉีดวัคซีนให้ต้องให้เฮ็ดจังไดลูก
ให้มาฉีดวัคซีน
มีไหม มีไหมพูดกับเพื่อนๆมีไหม
มาฉีดวัคซีน
วัคซีนป้องกันอีหยังลูก
ป้องกันโควิด
มานี่ การเตรียมตัวมาฉีดวัคซีนต้องเตรียมตัวแบบไหนครับ
ต้องเตรียมตัว นอนเยอะๆ กินน้ำเยอะๆ
ครับ แล้ว การฉีดมันเป็นยังไงมันน่ากลัวบ่บอกเพื่อนๆ
บ่น่ากลัว แค่เหมือนมดกัดเท่า แค่เหมือนมดตัวใหญ่เท่าแขนตัวเนี่ย
<laughs> กัดตรงไหนกัดเขาตรงไหน
กัด ตรงนี้
ไหนโชว์โชว์บ้างโชว์ตรงมดกัดบ้าง
นี่
ไหน ไหน อืม มานี่พอฉีดไปแล้วต้องปฏิบัติตัวจังไดที่น้องเดที่แม่เคยสอนน้องเดไว้
ต้องห้ามไปวิ่งกับ หมาหน่อยเยอะ
<laughs> อย่าเพิ่งออกกำลังกาย อย่าเพิ่งเล่นอีหยังที่แบบว่ามันเหนื่อย ต้องพักผ่อนหลายๆ เนาะ
ผู้ใดว่า คันผู้ใดว่าทันได้มาฉีด ต้องมาฉีด วัคซีน สองให้ครบสองเข็ม โอเคบ่ครับ น้องอเดเนี่ยน้องอเด เนี่ย ฉีดครบสองเข็ม คลิปนี้น้องอเดขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแขนเสื้อลงก็ได้มั้ง